วันนี้มีดอกผักบุ้งมาให้ชมกันนะครับ เรากินผักบุ้งรู้จักผักบุ้งมานานไม่ว่าจะเป็น ผักบุ้งไฟแดง นะหรือว่าจะเป็นส้มตำนะฮะ แกงส้มนะฮะผักบุ้ง อันนี้คือดอกผักบุ้งนะครับที่ หลายๆคนเคยกินผักบุ้งแต่อาจจะไม่รู้จักดอกของมันนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับนี่ยอดผักบุ้งนะครับ อันนี้ ดอกผักบุ้ง ดูใบนะฮะ อันนี้ก็คือยอดที่เราเอามา กินกับส้มตำนะครับนี่ครับผักบุ้ง ลักษณะของใบนะครับนี่ดอกครับ ดอก มันก็คือพวก Morning Glory นะครับพวกเดียวกันกับ ดอกไม้สวยๆที่เราชมกันนะครับ อันนี้เป็น พันธุ์ที่กินได้ Morning Glory ไม่ได้กินได้ทุกชนิดนะครับแต่ชนิดนี้กินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามกัมพูชา เนี่ยนะฮะ รู้จักกินผักบุ้งทุกชาติฮะที่อยู่ในโซน Southeast Asia เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น มารู้จักดอกของมันนะครับ จริงๆแล้วมีดอกแล้วมันก็จะมีฝักนะครับแต่ว่า หายังไม่เจอฝักหรือผลของมันนี่ก็เอามาแกงได้เหมือนกันนะครับ ดอกผักบุ้งนะฮะ